อีหยังจังสี่คอยอยู่นี่ <laughs> เอ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง เอ็กซ์ ดี หกเก้าแปดสอง นะคะ
เอ้ามันเป็นไงเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้
เรามาอยู่ในแมปบูทเฮเว่นค่ะ
ผม ใช่ครับแล้ว
นุ โอเค
คือวัน คือผมจะไปสร้างบ้านนะ
ไปไหน
ผมจะไปสร้างบ้าน
โอ้เพื่อนคนนี้ไร้หน้าค่ะทุกคน มีแต่ตาแดงๆนะ กู
มาเร็ว ไปไหนน่ะ ชอบไปเที่ยวนะ สเก็ตบอร์ดออกมาสิ
แป๊บหนึ่ง
ดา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 
อะไรโชว์เท่อะไรครับ ไม่ต้องมาโชว์เท่ครับ
ไปกันครับ ไปกันครับ
กูก็มีเว้ย
คลิปนี้มีคำหยาบ ห้ามลอกเลียนแบบ
ใช่ค่ะ
อะจือโดดหน่อยโดดหน่อยให้มันเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ตอนกลางคืนเปิดไฟกัน
แถวนี้บ้านคนเยอะชะมัด
น้องนายเปิดเสียงนะ บ้านคนเยอะก็อยู่ตรงนู้นไง
อ๋อ
หลังเดียวอะใครจะเอา
ฉัน
ทำไม
ฉั
ฉันเจอก่อน
น ฉัน
ทำไม
เป่ายิงฉุบไหม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อย่าปากกระเป๋ายิงฉุบ
<laughs>
<laughs> ต่อไปบ้านหลังนี้ก็ตกเป็นใบที่ผมจะต้องใช้อาศัย
โอ๊ยโอเคทุกคน เราไปสร้างบ้านที่อื่นกัน โอเคนะ เราไปสร้างบ้านที่อื่นกันอ่ะ
ผมขอ
โอเค ฉันไปสร้างบ้านข้างบนนู้นนะ
ได้เลย
เผื่อมันจะมีที่อ่ะ
ผมเลือกไปบ้านหลังนี้
โอ้ยทุกคนเก็บรถเถอะ ขับยาก
ว้าว
น้องนายขับไม่ค่อยดี โอเคหลังเดิมที่น้องสร้างตอนนั้น
ใช
ที่ไอเด็กเวรมันมาอันนั้นอะเออ
่ ผมเตือนไว้เมื่อตะกี้แล้วนะ คลิปนี้มีคำหยาบ
ใช่ค่ะ โอเค อาจจะมีเสียงรถกวนด้วยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายข้างในไง เราถ่ายข้างนอก
ใช่ค่ะ โอเค เราก็จะเลือกบ้านหลังที่เราชอบนะคะ เราก็จะเลือกหลังไหนก็ได้ แต่น้องนายจะเลือกหลังสีดำค่ะ
ตอนนี้
เพราะ
ตอนกลางคืนแล้ว
เราแต่งเป็น dark dark ใช่ไหมคะนี่ค่ะ dark มากเลยค่ะ
นะครับ
หน้าตาน้องนายก็ไม่ dark อะไร
เออผมไม่หลับดีกว่า ผม เมื่อกี้ผมเบื่อกับการหลับละ
นายไม่ได้นอน นายนอนตะกี้เฉยๆ
ใช
นายทำอะไรก็ไม่รู้
่
บ้านนุ้งนายโคตรธรรมชาติเลยค่ะทุกคน มาบ้านฉันหน่อยข้างบนน่ะ
ได้ดิ
เลขที่ยี่สิบสามนะ
อ่ะฮะ
เลขที่ฉันในโรงเรียน <laughs> เลขที่ฉันในโรงเรียนเลยอ่ะ สามเถอะ เลขที่ยี่สิบสามช่างมันไอ้นั่นน่ะ
เห็นไหมครับ
ยาสาม
เราต้องใช้สเก็ตบอร์ดนะครับ
ขึ้นไปทางขึ้นนะมันจะมีให้อะอย่าหลง
ตรงไหนล่ะ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้
ทางนี้ทางขึ้นอ่ะ
ทางนี้ใช่ไหม ทางขึ้นเหรอ
เออมันจะมีทางขึ้นอ่ะ
ไปทางอ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ข้างๆบ้านนายอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค
กลับปากได้ไหมว่าเธอจะมา
เปิดเปิดแสงไฟรอนะเปิดแสงไฟต้อนรับนะ
ชิงช้า
โอ้ลืมล็อกบ้าน
ไม่หวั่น
เย่ล็อกบ้านเรียบร้อย
ไหว
บ้านเพื่อนผมอยู่ไหนนะ นี่ไงอันนี้ไง
ไม่ใช่หลังนั้นอีกหลัง
ดังไหน
หลังนั้นน่ะ
เนี่ยเหรอไม่ใช่ ไหนอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใหญ่ไหม
เก๋ไก๋สไตล์วัยรุ่น
เห็นฉันไหมเข้ามาเลยเปิดประตูให้แล้ว
โอเคหวังว่าคมเอาโหประตูชนิดนี้วันนี้มันดันยากมาก
ก็ดันยากสิครับ
ผม สงสัยบ้านนี้คุณน่าจะต้องรักธรรมชาติเป็นมากๆเพราะว่า ต้นไม้อย่าเท่าตัวบักควายเลย
บัตรเอก
<laughs> ใช่
นี่ค่ะมันจะมีลิฟต์นี่มันนี่มันนี่ลิฟต์บ้านฉันมีลิฟต์เห็นไหม
โอเค วันนี้ เมื่อไหร่จะขึ้นไปเนี่ย
เอิมนายต้องกด
เอากดก่อน วิวิโอ้โอ้โหบักมากเดี๋ยวขึ้นมาสักสองแล้วเหรอ
เออ
ว้าว
พื้นกระจก
อือหือแบบเวลานั่งนี่โคตรเสียวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยปุดคือแบบเสียวหลังมากเลยนะทุกคน
ไม่ใช่ครับเสียวขาครับ
ก็เสียวหลังด้วยไงลงไปเลย
เออใช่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 หมายถึงตรงไอโอ้ my god
มันจะมีเตียงสามเตียงเนาะ นายอยู่ไหน โอเคกว่าจะลง
ฉันลงมา
มันจะมีอ่างน้ำตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงนี้นะ
ผมขอไปแช่อ่างสกุชชี่ก่อน
ซา ซากุชิหรือจากุชิ
สกุชชี่
ฮะ ฮะ
ว้าว
โอเคนะคะทุกคนมันก็จะเอิมแบบพูดให้ไว้ใครรู้จักพี่นิวนะคะอย่าลืมไป